ให้มัน ฉีกฉีกบีบน้ำบีบน้ำบีบน้ำ อ่ะร้อน จะสุกหรือยัง น้องตุย มันเปรี้ยวอ่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เวลาห้าทุ่มแต่ว่าเราอยากลองทำอกไก่ปั่นกิน ครั้งแรกนะรู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดู
LETSJAYY.
เมื่อวานเราไปซื้ออกไก่มาจากที่โลตัสแล้ว ซื้อมาสองอกราคา หกสิบหกจุดเจ็ดห้า ประมาณเจ็ดขีด แล้วก็คิดว่าจะโลนึงแต่แบบมันอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเอามาทำให้มันตัดหนังทิ้งอะไรให้มันหมดก่อนเนาะมันจะได้ไม่คาวไปอ่านมาก็คือมันต้องมันต้องไม่มีหนังแล้วก็มีเลือดแล้วก็พังผืดมันก็จะไม่คาวใช่ปะไปลองดู อันนี้ไม่เอานะครับหนังอันนี้ไม่เอา กินได้ไหมเนี่ยแล้วก็อันที่เป็นเลือดเลือดนี้ก็ไม่เอา เราต้องการอกที่ ไม่มีไขมันแล้วก็ เอาพังผืดออกให้หมด เดี๋ยววันนี้ผมจะปั่นไก่กับ peanut butter นะครับ มันมีวิธีที่แบบ ไม่ต้องมาคอยเอาอันนี้ออกไหมอะแบบซื้ออกไก่มาเลยแล้วก็เอามาปั่นเลย แต่แบบกลัวแบบที่เขาทำสุกมาแล้วมันจะ มันจะมีกลิ่นอยู่ถ้าเราทำดีมันก็จะไม่มีกลิ่นใช่ปะ อกไก่ เจ็ดร้อยกรัมนะครับอันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนที่มันต้มสุกแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ น่าจะลดลงปะ ปกติมันก็จะลดลงใช่ปะ อกกักอกไก่อกกักไม่อกไก่อกหักต้องมีคนไก่ อกหมัก อกหักต้องมีคนไก่ อกหักต้องมีคนใหม่อกไก่ต้องมีคนหมัก เออสักอย่างเดี๋ยวลองล้างก่อนเนาะ อกไก่ต้องมีคนหมัก ถ้าเอาออกตอนที่เราต้มสุกแล้วมันจะ ง่ายกว่าปะวะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะครับ น้ำไม่เดือด เดี๋ยวผมนี่ เดี๋ยวผมละเดือดเอง โมอยู่ไหน ตั้งน้ำให้เดือด ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็ พยายามเอาไขมันออกแต่ ต้องตัดเนื้อทิ้งไปด้วยงั้นหรอ ไม่ ค่อยเอาออกตอนที่มันสุกแล้วได้เปล่า หรือเอาออกตอนที่มันสุกแล้วมันง่ายกว่าวะ ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ครั้งแรกเนาะ ลองดูก่อน รอให้สุกนะ น้ำเดือดปุ๊บเราก็เอาไก่ใส่ลงไปพอน้ำมันเดือดปุ๊บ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 เอาไก่ใส่ลงไปปุ๊บรอให้ไก่สุกปั๊บ แล้วก็มาฉีกฉีกฉีกบีบน้ำบีบน้ำบีบน้ำปั่นอืด เทสดูว่าน้ำร้อนหรือยังนะครับ จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าในไก่มีเชื้อแบคทีเรียที่ที่เราเราล้างไก่แล้วมันทำให้สเปรย์แปลนโดนลดลง น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไป ไม่มีส้มบอ พอมี เออต้มไก่ประมาณ เอ่อยี่สิบห้านาทีปะ เพื่อให้ไก่สุกก็คือต้มจนกว่าไก่มันจะสุก อ๋อเขาบอกว่าใส่น้ำส้มสายชูด้วย มันจะช่วยดับกลิ่นคาวไก่ จริงเปล่าวะไม่รู้ เป็นเคล็ดลับ ถ้าลับแล้วรู้ได้ยังไงก่อน รอให้ไก่สุกนะครับ จะสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอานี้ไป ทำให้มันเย็นเร็วๆก่อนเราจะเอามาฉีกนะครับ อ่ะ ร้อน อกไก่หนึ่งร้อยกรัมให้โปรตีนยี่สิบแปดกรัม เรามีอกไก่เจ็ดร้อย เราจะได้โปรตีนยี่สิบเจ็ดคูณแปด ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดคูณเจ็ดก็ตีสักสามสิบ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบ ก็ประมาณ สองร้อย ได้โปรตีนประมาณสองร้อยนะ ตรงนี้เป็นตรงที่เป็นพังผืดมันจะแบบ ปัดไม่ขาดอ่ะ อันนี้เราก็ไม่เอา ก็มากินเลย อืม เหมือนไก่ต้ม ตามมาข้าวมันไก่ สรุปกินหมดก่อน โปรตีนไม่ถึงละ เดี๋ยวพอเราฉีกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ ต้องเอาไป บีบน้ำ ให้มัน เอาน้ำไก่ออกให้หมด แค่นี้ก็น่ากินแล้วว่า เหมือนบะหมี่ไก่ฉีกอ่ะ ก็บีบ ให้น้ำมันออก คือถ้าเกิดว่าทำเยอะกว่านี้มันก็ต้องบีบเยอะกว่านี้ใช่ไหม โอ้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำอร่อยแล้วขยันขยันหน่อยก็อาจจะประหยัดตังค์ได้เยอะเลย อ่าฮะ ปั่นเท่าไหร่ดี ครึ่งหนึ่งไหม น้องปุย กลับมา ทานหมดแน่เลย ไม่เป็นไร ประมาณเอา อืม สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะ อันนี้เก็บไว้แช่เย็นไหมครับ ก็มีสตรอเบอรี่ด้วยมาปั่นด้วยดีกว่า ก็มีนี่ครับเป็น แมคคาเดเมีย peanut butter อืม น่ากิน อืมสีดูดีนะ อืมแต่กลิ่นเหี้ยมาก เลอะเทอะไปหมดเลยตอนนี้ มันเปรี้ยวอ่ะทุกคน ไม่อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยอ่ะ เปรี้ยว ไม่อร่อยครับ สรุปว่า คราวหน้าอาจจะต้องใส่ผลไม้ที่ไม่มีรสเปรี้ยวอย่างสตรอเบอรี่ลงไป แต่เนื้อเนียนอยู่นะ เหม็นคาวไหมก็พอรับได้ อืม แต่ไม่กินง่ายขนาดนั้น ก็ไปลองทำดูก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากลอง ไว้คลิปหน้าจะมาทำอะไรอีก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย